มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เจ้าบ่าวเปิดใจค่ะ หลังกรณีคู่บ่าวสาวที่กำลังจะเข้าพิธีวิวาห์เตรียมงานทุกอย่างเอาไว้หมดแล้วนะคะ แต่กลับถูกเทงานแต่งแบบฟ้าผ่า ครอบครัวฝ่ายเจ้าบ่าวขอยกเลิกงานแต่งด้วยเหตุผลที่ไม่มีเงินสินสอด ขณะตัวเจ้าสาวติดต่อเจ้าบ่าวไม่ได้นะคะทำให้คิดจะอยากจะลาโลกค่ะ หลายคนคาใจพุ่งเป้าไปที่แม่เจ้าสาวทำนองว่าเรียกสินสอดที่แพงเกินไปหรือไม่ทำให้เจ้าบ่าวตัดสินใจทำแบบนี้ ตามที่ข่าวเสนอนะคะ ล่าสุดค่ะวันที่ 23 พฤศจิกายน 64 นะคะ นายกฤษดาอายุ 27 ปีเปิดเผยนะคะว่าตนเองกับฝ่ายหญิง ได้คบหาดูใจกันมาระยะเวลาประมาณ 9 ปี ตลอดเวลาที่คบกัน ตนเองได้ช่วยเหลือดูแลฝ่ายหญิงมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นซักผ้าล้างจานซื้อกับข้าวตามใจทุกอย่าง เพื่อไม่ให้มีปัญหาแก้ไขตัวเองในทุกๆเรื่อง ยอมปรับเปลี่ยน จนในบางครั้งรู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเอง อยากจะไปไหนทำอะไรหรือแม้กระทั่งมากินข้าวกับครอบครัวก็ไม่ค่อยได้มา ต้องอยู่กับฝ่ายหญิงตลอดเวลา ถ้าไม่ได้อยู่ด้วยกันก็ต้องคุยโทรศัพท์ด้วยกันตลอดเวลา โดยเราทั้งคู่ไม่ได้มีมือที่3ฝ่ายหญิงเองจริงจังกับตนเองมาก ตั้งใจที่จะสร้างครอบครัวกับตนเอง ฝ่ายหญิงมักจะพูดว่าเลข7เป็นเลขอาถรรพ์กลัวว่าจะเลิกกัน จึงอยากจะแต่งงานจดทะเบียนสมรสกัน ขอให้พ่อแม่ฝ่ายชายมาสู่ขอ อยากจะมีครอบครัวอยากจะอยู่ด้วยกัน ซึ่งตนก็รู้ว่าครอบครัวที่บ้านยังไม่พร้อม เนื่องด้วยเศรษฐกิจปัจจุบันแล้วก็โรคโควิดที่กำลังระบาดทำให้ที่ร้านไม่ค่อยมีลูกค้า ขาดสภาพคล่องทางการเงิน เรื่องทั้งหมดนั้นตนได้เก็บเอาไว้ฝ่ายเดียว ไม่เคยบอกพ่อแม่เรื่องของแต่งงาน และได้ตอบกลับฝ่ายหญิงไปว่าพ่อแม่ยังไม่ว่าง ให้หาเหตุผลต่างๆ เพื่อเลื่อนการสู่ขอออกไป ซึ่งตนก็ไม่ได้มีงานประจำทำงานที่ร้านกับพ่อ เงินที่ใช้จ่ายก็ยังเป็นเงินกงสี ไม่ได้มีเงินเดือน กระทั่งล่าสุดคือฝ่ายหญิงบอกว่าถ้ายังไม่มาสู่ขอก็จะเลิกกัน และมีการทะเลาะกันสุดท้ายตนเองก็ยอม ได้มาคุยกับพ่อและแม่และมีการตกลงเรื่องของสินสอด หลังจากนั้นฝ่ายหญิงก็จัดการในเรื่องของการถ่ายพรีเวดดิ้ง การหาฤกษ์แต่งงานและการจอง และจัดเตรียมงานทุกอย่าง ซึ่งตอนนั้นตนเองคิดว่าคงจะสามารถหาเงินสินสอดมาให้ได้ แต่พอในช่วงนี้เศรษฐกิจย่ำแย่และพ่อแม่ไม่พร้อม แต่อีกใจหนึ่งตนเองก็สงสารฝ่ายหญิงเพราะว่าฝ่ายหญิงได้เตรียมพร้อมในเรื่องต่างๆไว้แล้ว เมื่อฝ่ายหญิงไปหาฤกษ์แต่งงาน ทางพ่อและแม่ได้ขอเลื่อนงานแต่งงานไปก่อน เนื่องจากยังไม่มีเงินค่าสินสอด รวมไปถึงตอนนี้อยู่ในช่วงของโรคโควิดระบาด หากว่าสถานการณ์ดีขึ้นก็จะจัดการงานเลี้ยง งานแต่งงานให้เหมือนเดิม แต่ฝ่ายหญิงได้มาปรึกษาพูดคุยกับตนว่า ขอให้ไปจดทะเบียนสมรสกันวันที่ 14 พฤศจิกายน แล้วค่อยเอาสินสอดมามอบให้ตนก็ได้ แล้วก็ไปถ่ายรูปเก็บไว้ โดยจะมีการถ่ายภาพกันในสตูดิโอแห่งหนึ่ง แต่เมื่อฝ่ายหญิงรู้ว่าทางฝ่ายชายจะไม่มาจดทะเบียนสมรส จึงคิดจะจบชีวิตตัวเองลง และได้โทรไปหากู้ภัยมารับเพื่อไปหาหมอ ซึ่งตนเมื่อทราบก็รีบไปที่โรงพยาบาล แต่ทางแม่ของฝ่ายหญิงได้บอกกับตนว่าถ้าไม่มีสินสอดมาให้ก็ขอให้จบกันเพียงเท่านี้ เพราะว่าไม่สามารถเลี้ยงดูลูกของตนเองได้ หลังจากนั้นตนก็คิดจะจบชีวิตตัวเองเพื่อจบปัญหาต่างๆ และไม่อยากรับรู้เรื่องทั้งหมดโดยการขับรถออกไปจากบ้านไปนอนที่ชายทะเล สุดท้ายคลื่นก็ซัดไปอยู่บริเวณหน้าวัดแห่งหนึ่ง จนได้ไปอาศัยอยู่ที่วัดจนถึง 15 พฤศจิกายน จนพี่สาวของตนไปตามจนเจอ เพราะตนเอารถไปจอดไว้บริเวณชายทะเล ตลอดระยะเวลาหลังๆมาตนเองไม่เคยได้จับโทรศัพท์เลย ฝ่ายหญิงจะเป็นคนถือแล้วก็คอยโพสต์โน่นนี่นั่นตลอดเวลา บางครั้งมีญาติๆเข้ามาคอมเมนต์หยอกล้อก็จะโดนด่าตอบกลับไป ทำให้หลายคนแปลกใจเพราะว่านิสัยของตนเองไม่ได้เป็นคนก้าวร้าว และมารู้ความจริงก็หลายๆเรื่องประดังเข้ามา ซึ่งทุกคนก็ดีใจที่ตนได้เป็นอิสระในครั้งนี้ ส่วนเรื่องจะแจ้งความก็ว่ากันไปในอนาคตครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ